เกษตรกรวันหยุดสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งมาสำรวจราคางัวอยู่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลครับ มื้อนี้เขามาสอบถามบนรถก่อนเลยครับว่าราคาเพิ่นตั้งไว้อยู่ที่เท่าใดครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดี
นี่ครับเจ้าของงัวเพิ่นครับ ของพ่อตัวใดเนี่ยครับ
นี่นะ บักเทิกไงนี่
บักเถิกใหญ่เนาะครับ งัวได้จักปีแล้วพ่อ
ก็จะ4 ปีเนี่ยประมาณ4 ปีแล้วครับ
เราเล่า4 ปีเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่อตั้งไว้เท่าใดครับนี่
ห้องนั้น62,000
ราคาห้อง
ขายก็สิใต้อยู่หรอก
ราคาห้อง62,000เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ถ้ามักคุยกัน
ได้
ลงตัวได้ก็
50,000ปลาย
50,000ไปปลายๆเนาะครับเนาะ
58 57 58นี่ละ
เบิ่งไกลๆครับพี่น้อง
เทิกไง
เถิกใหญ่ใหญ่แห้งเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยก็ใหญ่แล้วกี่สิตรวจรถดอกว่ามันหย่อลงนี่
<laughs> ความสูงนี่อยู่ประมาณบาง 160บวกได้เนาะพ่อเนาะ
ได้เท่าไหร่
เทียบขนาดกับ โตคนเลยแหละคิดว่าอยู่ประมาณบาง160บวกครับ160เกินครับ รับประกันแข้งขาเนาะพ่อเนาะ
แข้งขาบ่เป็นหยัง
แข้งขาปกติบ่ทกบ่ถอนครับ กับราคา 60,000เท่าใดก็พ่อ
ห้อง62
ห้องไว้อยู่ที่62ครับบักเทิกตัวนี้ครับ62ส่วนตัวอื่นนี่ของพ่ออีกบ่
บ่มี
บ่ครับ
ซุปนี่ของเพิ่นเพิ่นฝากเมียดอก
อ๋ออันนี้เพิ่นซื้อมาฝากเมื่อกันเนาะครับเนาะ
นี่ครับ
แต่ว่าของพ่อนี่บักเทิกตัวเดียวเนาะครับ
ครับครับ
ราคาห้องไว้อยู่ที่62,000ครับ เอาเบิ่งไกลๆครับพี่น้อง
หาไปก็ขายอยู่ดอก
<laughs>
57 58ขายได้อยู่
หากลัวๆก็ขายเนาะครับเนาะแต่ราคาตั้งไว้เริ่มต้นอยู่ที่62,000ครับ
ครับ ครับครับ
งวดจากทางอำเภอใดพ่อ
ตาการครับ
อยู่ตะการเนาะครับพี่สะดวกพ่อสะดวกฝากเบอร์บ่ครับ
เบอร์กัน
เบอร์โทรครับ
062
062
193
193
2873
2873คุณพ่อยังครับ
อึ่งเดี๋ยวคันชื่อเด็ดอึ่งตะการ
ซื้อเลนเนาะครับซื้อเลนว่าคุณพ่ออึ้งครับอึ้งตะการครับ
ครับครับเดี๋ยวด้วย
พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วครับนี่ครับตัวนี้ครับราคาห้องไว้อยู่ที่62,000ครับ
ตอนนี้งัวอยู่เทิงรถเด้อบอกข้าเจ้านำ
งัวอยู่บนรถเลยครับตอนนี้ พี่น้องสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามเลยครับพร้อมที่จะเอาไปส่งฮอดเฮือนเลย ครับราคา62,000ครับโทรมาคุยกันได้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งตัวต่อไปครับ ตัวนี้ตั้งราคาไว้เท่าไหร่พ่อ
55
55,000
ครับ
55,000ครับตัวนี้งวดได้จักปีแล้วพ่อ
ว่าอะไร3 ปี 3 ปี 2 เดือน
3 ปี 2 เดือนเนาะครับเนาะ
มันมักเขาแน่
3 ปี 2 เดือนครับ ผสมไว้หรือบ่พ่อ
ยังบ่ทันสมอยู่ขึ้นมาเทื่อนึงแต่ว่ามันสมบ่ทันนะ
อ๋อขึ้นแล้วรอบนึงแต่ผสมบ่ทันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
กับราคา
ราคาก็55,000ครับ
55,000เนาะพ่อเนาะราคาตั้งไว้ครับตัวนี้ครับ กับงัวอายุ3 ปีครับราคา55,000ครับ ขึ้นไปแล้วรอบนึงแต่ว่าสมบ่ทันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายจังหน่อยครับ55,000ครับแม่นี่ ความสูงอยู่ประมาณบาง165บวกได้ครับ กับราคา55,000ครับงัวอายุ3 ปีกว่า งัวจากทางอำเภอใดพ่อ
อำเภอเดชครับ
อยู่เดชอุดมเนาะครับเนาะ
ครับครับ
งัวอยู่เดชอยู่บ้านหยังพ่อ
อยู่ บ้านนุ่นสว่างครับ
โนนสว่างโนนสว่างเดชอุดมเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
กับราคา55,000เนาะตัวนี้เนาะพ่อ
ครับต่อรองได้
ผสมอ๋อยังบ่ทันผสมเนาะพ่อเนาะมันผ่านไปแล้วรอบหนึงเนาะ
ครับ ครับ
55,000
คาดว่าเที่ยวนี้ละคันมันบ่ได้ขาย
ครับแล้วพอสะดวกฝากเบอร์ไว้บ่
จื้อบ่ได้
เจอบ่ได้บ่พ่อเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่จื้อบ่ได้ครับ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง ถ้าพี่น้องสนใจก็แวะเข้ามาชมอยู่ตลาด วารินเฮานี่แหละครับพี่น้องแวะเข้ามาเบิ่งมาชมได้ครับ มีหลากหลายไซส์ขนาดให้เลือกแต่ว่าตัวนี้พ่อเพิ่นตั้งไว้อยู่ที่55,000ครับได้มาตัวเดียวบ่พ่อ
ก็แม่ลูกอยู่
แม่ลูกนั่นดีบ่ครับ
ครับ
ป้าพ่อพาเขาไปเบิ่งแหน่ แม่ลูกนี่ตั้งไว้เท่าใดพ่อ
70,000
แม่ลูกนี่เนาะครับ
ครับ
ราคา 70,000
ลูก มันกิน
นะครับพี่น้องลูกเพิ่นกำลังกินนมอยู่ครับ ลูกได้จักเดือนแล้วพ่อ
ลูกเลย2 เดือน
2 เดือนเนาะพ่อเนาะ ราคาตั้งไว้อยู่ที่70,000ครับ
70,000
70,000นะครับแม่ลูกลูกกำลังกินนมอยู่เลย
ครับ
ส่วนตัวนี้ ราคา55,000ราคาตั้งไว้ครับ70,000ครับ ลูกเพิ่นลูกตัวที่เท่าใดแล้วพ่อที่กินนมอยู่
ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่3เนาะพ่อเนาะ
มันจะแก่แน่
ลูกตัวที่3กำลังกินนมอยู่ความสูงของเพิ่นนี่ อยู่ประมาณ165บวกครับพี่น้อง
สิอยู่คัน60นี่ล่ะ
160เนาะพ่อเนาะอยู่วางนี่เนาะ ความสูง ลูกกำลังกินนมอยู่ ท้องนี่สมไว้แล้วบ่พ่อ
ยังอยู่ยังบ่ทันได้ขึ้นบ่ทันได้จังได้อยู่
อ๋อยังท้องว่างอยู่เนาะพ่อเนาะ
ยังว่างอยู่
ราคาก็70,000เนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องงัวขนาดราคา70,000ครับเบิ่งไกลๆจักหน่อยหนึ่ง ใช่ครับ อันนั้นลูกชายมันครับ ราคา70,000งัวจากห้างอำเภอเดชอุดมครับ เป็นตะเลี้ยงง่ายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เบิ่งลูกไปเป็นตะกินนมเก่งคักเป็นตะเลี้ยงง่ายแฮง
โอ้กินดูกินเก่ง บ่พอข้าวกินบ่พอข้าวกินจังว่าแม่มัน
ครับ กับราคา70,000ครับพี่น้องตัวนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งตัวต่อไปครับ คุณพ่อครับ
ถามอยู่ช่องไหนก่อน
บักเทิกนี่ห้องเป็นเท่าไหร่พ่อ
ฮะ สุทธิวัฒน์บ่ เอามา
ห้องไปเท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้ห้อง79
79เนาะครับ
แม่น
เทิกนี่เปิดไว้ที่79ครับ งวดได้ยักปีพ่อ
18 เดือนครับ
18 เดือนครับ ราคาเปิดไว้อยู่ที่79,000ครับ79,000งัวกับอีก18 เดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
งัวอยู่อำเภอใดพ่อ
อยู่อำเภอสำโรงนะครับ
สำโรง
แม่นครับ
อยู่ตำบลหยังเนาะ
ตำบลโคกสว่างครับ
อ๋อ
บ้านน้องอาล่าง
โคกสว่างหนองอะล่างวังโคก
แม่นครับ
นี่ครับเจ้าของงัวมันกับราคาเปิดไว้อยู่ที่
79ครับ
79,000ครับ
ต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้ครับถ้าพี่น้องมึงราคา กับราคา79,000ครับ ความสูงน่าจะอยู่160บวกได้ครับ
หาเดี๋ยวไหนเนาะทำได้ ครับข่าว
สมไหมเราบ่พ่อ
สมแล้วครับ2 เดือนกว่าครับ
สมโตหรือสมหลอดเนาะครับ
สมหลอดนะครับใส่ซีไว้ไว้ครับ
ใส่ CY ไว้เนาะครับเนาะ
096นะครับ
CY 096ครับ
ราคาขาย
กับแม่นี่ครับราคา
79,000 บาทบอกครับ
79,000 บาทครับสมไปเรียบร้อยแล้ว
นี่แม่บอกสองแม่แม่นะแม่
ตัวนั้นของพ่อครับ ราคาห้องเท่าไหร่พ่อตัวนั้น
ตลอดห้อง76ครับ
76เนาะครับเดี๋ยว เข้าไปชมใกล้ๆครับ ราคา76,000เนาะพ่อ สมไหมแล้วบ่ครับ
ตัวนี้ยังอยู่ครับอากาศ7 เดือน
17 เดือน
ขึ้นแค่นึงแล้วพร้อมผสมตัวนี้ครับ
ราคา
76,000 บาท
76,000 บาทเนาะครับ แม่นี่ครับ76,000 บาท เป็นใกล้ๆครับ 76,000 บาท สูงอยู่140ครับเอาบ่ครับ สูงอยู่160บวกได้ครับ เพิ่งได้ห่างพี่น้อง มาจากทางอำเภอสำโรงครับ จังหวัดอุบล ดัง งัวงามเนาะพ่อ
งามอยู่ครับ
สะดวกฝากเบอร์ไว้บ่ครับ
ได้
เบอร์หยังพ่อ
089นะครับ
089
489
489
8412ครับ
8412คุณพ่อหยังครับ
ครับ ในหอยเสี่ยงนะครับ
ในหอยเชียงครับ อยู่อำเภอสำโรงเนาะพ่อเนาะ
สำรองครับ
สำโรงหนองอะล่าง
สว่าง
ทวนราคาพี่น้องฟังอีกทีหนึงเนาะพ่อตัวนี้เท่าไหร่ก็
ตัวนี้อยาก79,000ครับ
79,000ครับตัวนี้ 79,000ส่วนตัวนั้นพ่อ
ครับผม 76,000ครับห้องนะครับต่อรองได้
76,000ครับราคาห้องครับพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามคุณพ่อคนใดครับงวดจากทางอำเภอสำโรงอุบลเท่านี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับผมครับ
ของพ่อตัวนี้บ่ครับ
ใช่ครับ
ห้องไว้เท่าไหร่พ่อ
24,000ครับ
มาดูไส้เริ่มต้นครับพี่น้อง
ครับ
งวดไทยบ้านห้องครับ
ดูตั้งไหนลูกขายลูกไปแล้ว
ห้องไว้ที่24,000เนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
24,000 บาทครับสมไว้แล้วบ่พ่อ
สมใหม่แล้วครับ
สมไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
24,000 บาทครับ ว่าได้จักปีพ่อ
อ้าวประมาณจะพี่ลูกมันได้ลูกตัวหนึ่งเลย
อ๋อประมาณ3 ปีกว่าเนาะพ่อเนาะ
เออ
พ่อก็อยู่ราวๆประมาณ3 ปีกว่าครับ
ประมาณอันนี้ลูกราคานี้เลยเหรอ
ได้ลูกตัวหนึงแล้ว
ครับ
งัวจากอำเภอใดพ่อ
ยังชุ่มครับ
ยางชุมหน่อยเนาะ ครับเบิ่งครับพี่น้อง งัวไทยบ้านครับขนาดเริ่มต้นราคายืนยันราคาอีกทีหนึ่งเนี่ยพ่อ
หาที่24ครับพระเอก
24เนาะ24 เนาะ
ครับ ครับ
ราคาห้องไว้เนาะครับ24 24ครับพี่น้องราคา แม่นี่ครับสมไว้เรียบร้อยครับเป็นงัวไทยบ้านเนาะครับ บรรยากาศการซื้อขายงัว อยู่ตลาดอำเภอวารินชำราบครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจช่องเกษตรกรวันหยุดนำแน่ด้วยครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมได้หลายครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับ
ขายลูกยังเลยเออ
สวัสดีครับ